เจอคนสวยจังแล้วใครจะไม่มองก่อข้าวพันนั้นแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่คู่จ้องมันอยากได้น้องมาเป็นคู่ใจ
ปากแดงคิ้วคมน่าชมทุกท่าทีน้องเย้าใจพี่หาเธอโรมังไม้จะอาจถามสักนิดว่าเธอคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมให้มารักกัน
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉันน้องเย้าไอพี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย พี่เบาข้อหน่อยจะรอยจะได้แฟนดูโก้มาดแมนขอบไวไม่มีเชยแค่คิดก็เอาได้ยินไม้น้องเอ้ยพี่เบามาใส่หัวใจแล้วน้อง
เฮ้ยมาตาเรามาเย้ากันเฮ้ยรักกันให้ยาฮะโอโอพี่บ่าวน้องสาวตูโกตูเลอโอโอเคมาตาเรามาเย้ากันเฮ้ยรักกันให้ยาฮะโอโอพี่บ่าวน้องสาวตูโกตูเลอโอโอเค
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉัน น้องเย้าให้รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจต้องเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยหัวใจกับฉัน
น้องเย้าไอพี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้และทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย
ค่ะลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไถฟอร์ดไปใช้งานนะคะ คันนี้เลยค่ะสวยๆพร้อมใช้งานเลยรับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนครบนะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ 350,000 บาทค่ะ 350,000 บาทอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 098792 ค่ะ 0987903972 ค่ะ หรือมาทดลองขับที่ร้านได้นะคะที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ